อุ้ย สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Yepoon Channel นะคะ วันนี้นะคะ ตื่นมา มันยังไม่ล้างหน้าแปรงฟันเลย จะไปเที่ยวคาเฟ่แท้ๆนะคะ นี่ก็
ประจาน
เราก็จะไปเที่ยวคาเฟ่กันนะคะ เดี๋ยวมาแต่งหน้ากันก่อนเนาะไม่งั้นออกบ้านไม่ได้นะคะ ปุ่นลง มอยเจอไรเซอร์ลงครีมอะไรเรียบร้อยทาแป้งอะไรเรียบร้อยนะคะ วันนี้จะแต่งแบบสไตล์แบบหวานๆนะคะ เพราะว่าร้านกาแฟที่เราไปมันจะแบบ หวานๆค่ะ โอ๊ย วันนี้เราจะทาตาแบบสีชมพูนะคะ
ไม่มี
อันแดงเกิน นิดเดียวนะคะ
ไม่เข้าอ่ะแปลง ถ้าซินชวนพี่ปุ่นอะ
ก็เบี้ยว เดี๋ยวเราไปเจอกันที่คาเฟ่ค่ะ เราก็อยู่ร้านคาเฟ่แล้วนะ ชื่อว่าร้าน Hallmate นะคะ อยู่ตรงแถวเส้นสันป่าข่อยนะคะ เชียงใหม่ ร้านก็จะออกแบบเจ้าหญิงมากๆเลยทุกคนน่ารักมากเลย วันนี้ดูแต่งตัว หวานไหมเข้ากับธีมชุดไหมตากล้อง ไม่มีเสียงตอบรับเลยทั้งสิ้นโอเค เราไปชมข้างในกันเลยค่ะว่าร้านจะสวยไหม
ในร้านนะคะก็จะเป็นร้านเล็กๆค่ะ ข้างบนจะเป็น hotel ค่ะ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นคาเฟ่นะคะ ในร้านเนี่ยจะออกแบบแนวหวานๆมาก เหมาะกับสาวๆสายหวานมากๆเลยค่ะ ส่วนในเรื่องของชากาแฟนะคะ ราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ บาทถึง แปดสิบ บาทนั่นเองค่ะ แต่แนะนำร้านนี้เลยนะ ชาพีชแล้วก็ชาเขียวอร่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับสาวๆนะคะ ถ้าใครชอบลุคนี้หรือว่าคาเฟ่แนวประมาณนี้นะคะ ปุ่นก็แนะนำเลยที่ Wallmate Cafe ค่ะ ทางร้านเนี่ยจะอยู่ตรงลงมานะคะ ถ้ามาจากสะพานนวรัตน์เนาะให้เพื่อนๆตรงลงมาเลยค่ะ ร้านจะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ เป็นร้านเล็กๆค่ะ ลองสังเกตดูนะคะ อีกอย่างหนึ่งเจ้าของร้านน่ารักและใจดีมากๆเลยค่ะ
ส่วนเค้กเริ่มต้นราคาอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะ อร่อยมากๆเลย แต่วันนี้เราสั่งเป็นชาพีชมานะ ไปชิมกันเลยค่ะ
ชาพีชมาแล้วค่ะ วันนี้เราสั่งเป็นชาพีชนะ จะมาชิมกันว่าชาพีชร้านนี้อร่อยไหม อร่อยค่ะ ไม่หวานม คือแบบ หอมมากๆเลย อันนี้คืออะไรอะพีชใช่ปะ อร่อย อร่อยไหมคะ รสชาติ
ไม่หวานจนเกินไป
<laughs> ฟิน อุ้ย
สำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็นแลนด์มาร์คของหน้าร้านเลยค่ะ ซึ่งมันน่ารักมากๆเลยนะทุกคน ตรงนี้ก็จะมีสาวๆอะค่ะ มาถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยนะ เหมาะกับช่วงวันวาเลนไทน์เดย์มากๆเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกับช่วงเช็คอินคาเฟ่ที่เชียงใหม่นะคะสำหรับถ้าใครชอบคาเฟ่แนวนี้นะคะ ก็สามารถมาได้เลยนะคะ ยังไงก็สำหรับคลิปนี้ค่ะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะ คลิปต่อไปจะไปคาเฟ่ไหนก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย